แป๊บนึง เข้าแล้ว อะไร เข้าแล้ว ตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วมึงก็นับเบานี่ก็เบาอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับยังอยู่ที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ครับครั้งที่แล้ว CX3 รอบนี้สาย Mazda คอมเมนต์เข้ามา บอกว่าผมอยากได้ Mazda ที่มันแบบเป็นตัว Signature ของ Mazda แน่นอนรุ่นนี้ บาดแผลมันอยู่ในหัวใจ หัวเราะอะไร ต้องขยี้แล้ว เดี๋ยวคนอื่นขยี้แทน Mazda 3 คันนี้มีดียังไงต้องคุยกับ พี่ชายของผมครับ พี่เจมส์สุดหล่อของผมครับ พี่เจมส์เรียนเชิญนะ
ครับผม สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเจมส์นะ มาสด้า 3
บาดแผลอะไรพี่ขอถามก่อนได้ไหม
พี่ขยี้อะ <laughs> มัน สาวๆอยู่เยอะไม่ค่อยดีหรอกพี่ มันหายไปกับใครก็ไม่รู้1,080,000
โอ้โห
หายเลย
เจ้าบุญทุ่ม
เขา เมียดูอยู่ปะเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เอาตัดออกตัดออกอ๋อเขาตัดออกเหรอพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอเคโอเค
ตัดไอ้สวัสดีออกแต่เอาเมื่อกี้เอาเข้าใช่พี่ใช่ครับตอนนี้มาด้า3 ปี
ครับผม 2015ครับพี่
ปีเดียวกับ CX3
ใช่ปีเดียวกันคู่กันเลยใช่แดงคู่
ออกมาคู่กันเลย แดงเลย นี่เจ้าของเดียวกันมั้ยเนี่ยซื้อคู่ที่บ้านหรือเปล่า
เป็นญาติกัน
พูดเป็นเล่นไป
ล้อเล่น
อ๋อ ตกใจเลย Mazda กลับมาฟื้นได้เพราะว่า Mazda
สามใช่ตอนนู้นสามซูมซูมยุค
ซูมซูมซูม
The all-new Mazda 3 sedan and hatch. Good things come in threes.
นู้นยุคนู้นใช่ใช่คันนั้นเลยครับ
รุ่นผมเลยรุ่นผมเลย กลับมามีเขาเรียกว่าเป็นรถ segment อีก segment ใหม่ในประเทศ
ใช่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 
ที่มันจะดูเหมือน station wagon
ใช่
ถ้าเป็นศัพท์ไทยเขาเรียกว่าแฮชแบ็กใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่แฮชแบ็ก
มันอาจจะไม่ใช่ station wagon ก็เรียกว่าแฮชแบ็ก
ใช่
แล้วก็ขายดีกันมาตลอด
ใช่
คันนี้ 2015 มากับสีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้ว
แรงฤทธิ์อีกแล้วครับคันนี้
โอ้โหคันนี้ดูจากโดยรวมแล้วเหมือนคันเมื่อกี้เลยอะ
ครับผม
สวยงามมากๆ
สวยงาม คันนี้เป็น 2.0S พี่
ผมชอบดีไซน์ Mazda นะ คือจะบอกงี้คนไทยอ่ะ
ครับ
ผมว่ามีกลุ่มหนึ่งที่มองว่า Mazda เป็นแบรนด์ด้อย
อืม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 
เป็นเหมือนลูกเมียน้อยใช้คำหยาบ
แบนรอง ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในยุโรปอยู่ในสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
มันขายดีมากๆนะ
อืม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 
เพราะมันจะมีเสน่ห์ของ Mazda คือ Honda Toyota มันอาจจะเป็น
ครับ
mass product
อืมครับ
แต่พอเป็น Mazda เนี่ยมันจะมีความเป็นสปอร์ตเหมือนคัน CX3 ที่เรารีวิวไป
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันจะดูแบบดูกระชับดูมีอารมณ์ร่วมมี passion ในการขับผมจะดูรอบคันสีโอเคมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลา
ครับผม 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 ครับ
5 ปี
ครับผม
มันจะสวยเหมือนรถโชว์รูมคงเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะให้อ๊อกเล็ตทำให้ดูเหมือนใหม่ไม่ใช่ปัญหา
เราจัดให้พี่โก้จัดให้ครับ
คนเราก็แปลก
ครับ
พอเงาเลยชงเขาเรียกว่าสับโชว์รูมชง
ใช่ใช่ใช่
พอชงมาหวานเจี๊ยบ โอ้ย้อมเปล่าวะ
อ่าสงสัยเกิดสงสัย
มันจะมีคนบางจำพวกอยากดูแห้งๆว่ามาเป็นอย่างนี้
อืมอืมอืม ครับ
แล้วจากสตังค์
ครับ
คุณเจมส์คะคุณเจมส์ครับ
ครับ
ขอให้มันเงาฉ่ำ
อ่า
เป็นลูกชุบเลยได้ไหม
เห็นเดิมๆให้สบายใจก่อนนะพี่โก้เนาะแล้วค่อยจัดให้มันแจ่ม
ถูก ถูก ถูกคราวนี้ไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ในเรื่องของรูปลักษณ์รูปโฉมที่ท่านเห็นอยู่บนถนน
ครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วผมขออนุญาตดูเครื่อง
ได้ครับได้ครับ
นี่เรารายการเราสดๆกันแบบนี้
ครับผม
2000 ซีซี
ใช่2004ใช่ครับใช่
ผมว่าได้ไปใกล้เคียงกัน
ใช่ผมว่าสเปคเดียวกัน
ผมว่าสเปคเดียวกันสเปคเดียวกัน
แต่คนละ body
คนละ body เพราะจริงๆท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งในโลกรถยุคปัจจุบันตั้งแต่
ครับ
2010 กว่าขึ้นไป
ครับพี่โก้
มันก็จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันหมด
ใช่ใช่
เครื่องยนต์อาจจะเหมือนกันแต่อาจจะเปลี่ยนบางระบบ
ใช่ common ใช่
ในตัวที่ค่อนข้างจะสูงกว่า
ใช่ครับ
ให้มันมีแรงม้ามากขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตแต่ว่าโดยรวมแล้วผมมองว่าหนึ่งถ้ามองเป็นข้อดี
ครับ ครับ ครับ
คือมันมีอะไหล่ทดแทนเสมอ
ใช่หาง่าย
แต่ถ้ามันจำเพาะ แจกเขาเรียกว่านะแยกกันออกไปเลยเหมือนรถสมัยปี
ครับ
90 หรือ 2000 ต้นๆ
อืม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 
ไอ้นั่นจะเหนื่อยหน่อยรถอย่างนี้ดูง่ายท่านผู้ชม
ครับผม
<coughs> รถสมัยนี้ดูข้างใน
อืม
ต้องไม่เงา มาสด้าก็จะเป็นอย่างนี้ แบบนี้เลย ดูโดยรวมโอเคคันนี้ สวยงาม
ครับผม
ผ่านพลาสติกน็อตเนิร์ดโอเค
ไม่ขยับ
นี่ดู
สีเลอะ
ไม่มีขยับ
อ่า
แต้มอยู่ครบหมดสำหรับคนที่ชอบเรื่องแบบนี้นะ
ครับ ครับผม
จะบอกว่าเฮ้ยโหมัน ต้องไม่มีรอยเลยนะอันนี้ไปไม่ได้
อืมอืมอืม
รถต้องมีบนถนนต้องมีปะทะกันบ้างแต่ไม่ถึงคาน
ใช่ครับ
ไม่มีชนหนัก
อืม
อันนี้ทำสีกันชนนิดๆหน่อยๆเก็บลงเก็บรอยอันนี้ปกติปัญหาเรามาดูภายในกันหน่อย
ปกติ ได้ครับได้ครับ
อารมณ์ Mazda หนึ่ง สำหรับคนที่ไม่เคย Mazda นะ
ครับผม
ขึ้นมานั่ง first impression แรกของท่านคือ เบาะที่เป็นกึ่ง bucket seat
อ่า
โอบเข้ามาที่เอว
กระชับ
เหมือนคุณมีภรรยาโอบเอวอยู่ตลอดเวลา
<laughs>
ดำ
ครับ
มันจะดูดุดันโอเคบางคนบอกว่ามันดูอึดอัดอันนี้แล้วแต่คนชอบ
อืม ครับ
แต่ดำสำหรับอย่างผม
อ่า
มันดู
สปอร์ตนะพี่เนาะ
พอมาสปอร์ตแล้วการขับขี่มันต้องร้อนแรงตามนิดนึง
อืม
แน่นอนในยุคนี้เขามากับ จอ float แบบนี้
ครับ
จอลอยๆนะครับแล้วก็มีตัวถ้าเป็น BMW เขาเรียกว่า iDrive ใช่ไหม
ใช่ iDrive
แต่ถ้าเป็น Mazda ผมจำศัพท์ไม่ได้นะก็มี แบบนี้น่ารักมาก 122,186 กิโล
ครับผม
5 ปีถือว่าวิ่งต่ำกว่าเกณฑ์
ใช่วิ่งตามมาเกณฑ์
เหมาะสมเหมาะสม multifunction ครับมากับคาร์บอนมีที่เก็บของ อะไรเรียบร้อยตรงนี้ยังอยู่เลยนะ ส่วนใหญ่จะหายกันไปหมดละ จริงๆจริงๆจริงๆหายไปหมดละผมชอบนะเดี๋ยวนี้รถ ซีดีเขาจะใส่ไปข้างล่างอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูกระชับเฮ้ยเฮ้ยมีแผ่นเว้ย ขออนุญาตนั่งข้างหลังเย็น
ได้ครับได้ครับ
ดูสภาพเบาะหลังกันหน่อย position เมื่อกี้คือผมเลยนะ อันนี้จะกว้างกว่า CX-3 ละ
เนาะเหมือนกว้าง
เอ๊ะ
ขาดีกว่า
ถ้าท่านไม่ดูท่านดูกลับไปดูย้อน CX-3 CX-3 ผมต้องนั่งอย่างนี้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่พี่
แต่นี่ผมสามารถนั่งตรงๆได้ อันนี้ใน position ผมนะ
อืม
180 สูง 180 พนักพิงหลังนั่งทางไกลสบาย
อืม
มีเอนไม่ได้ตั้ง
อืม
มีเอน
อืม
มีเอนโอเค แต่ headroom ตรงนี้ อาจจะ น้อยไปหน่อย
อาจจะ ใช่อาจจะเตี้ยนิดนึง
น้อยไปหน่อย น้อยไปหน่อย แต่มันเป็นสไตล์รถแฮชแบ็กอยู่ละ
ใช่ครับ
เพราะท้ายมันลาด
ใช่
ถ้าตรงเนี้ยมันสูง มันไม่ใช่แฮชแบ็ก มันจะเป็นรถ station wagon ละ
อ่าครับ
แล้วหลังคา มันจะบ่งบอกถึงอะไร มันจะบ่งบอกถึงเจ้าของเก่า
ใช่ ดูแลรถดีไหม
ลูกเล็กเด็กแดงเมจิกเขียน
อ่า อืม
นู่นนี่นั่น แต่คันนี้ ถือว่าเจ้าของดูแล
ดูแลดีครับ
รักษามันน็อตประตูไม่มีขยับเลยนะครับ
ใช่ครับ
mark อยู่ครบหมด มาดูสัมภาระด้านท้ายกันหน่อย โอ
เป็นไงบ้าง
้ผ้ายางอยู่ครบเลยนะ เขาจัดสัดส่วนได้นะครับ อันนี้เอาออกได้ท่านผู้ชมนี่ นี่ จะขนของนี่ก็ยกออกมานี่
นี
เก็บไว้บ้าน
่ ชำนาญ
เก็บไว้บ้าน
<laughs>
ผมวางไว้ก่อนนะ
ได้ครับได้ได้พี่
เก็บไว้บ้าน เฮ้ยขนของไว้วันนี้ไปอีเกีย
อ่า
ก็ไม่มีอะไรยากนี่
โอ้โห FC
นี่นะ ใช่ไหม จบ
โอ้โห
ก็วางของได้ยาว ดูย่าดูตัวถังด้านหลังหน่อย
ได้ครับ
ต้องใช้คำพูดนี้ว่า ไม่เคยใช้ยางอะไรเลย
ไม่เคยแตะพื้น
ไม่เคย โลโก้ยางยังชัดแจ๋วอยู่เลย ไม่มีรอยเอาไปขันเลยอ่ะ ไม่เคยถูกหยิบออกมาใช้อ่ะ คนที่ไม่เคยซื้อรถคันแรกนะครับ ท่านอย่าตกใจกับรอยพ่นแบบนี้ มันโรงงานนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาสาดสีมาไม่ถึงนะครับ
อืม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 
โอเค ถ้าเป็นรถยุคเก่าๆ มันถึงหมด
ใช่ครับ
แต่รถยุคปัจจุบันมันลดต้นทุนการผลิตลง
ใช่พี่ถูกเออโรงงานมันลดต้นทุนใช่ใช่
มันก็จะโรย แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยหูชนมาแล้วไม่ใช่ มาสด้า 3 ปี 2015 ราคาคันนี้ตั้งไว้
489,000 บาทพี่
ถูกกว่าคันนั้นอีก
ถูกกว่า คันนี้ออกห้างล้านนะเกือบล้าน
อย่าพูดคำนั้น มันบาดใจ
<laughs>
ถูกกว่าคันนั้น
ถูกกว่าคันนั้น
segment รถต่างกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ท่านใช้ในเมืองเป็นสุภาพสตรี
ใช่
เป็นชายหนุ่ม รูปร่างสันทัด ไม่มีครอบครัวมีแฟน ไอ้นู่นเหมาะสม
CX-3 เหมาะสมกว่า
อันนี้ มีแฟน รับพ่อแม่ มีหมาสักตัวหนึ่ง
อ่า
คันนี้เหมาะสมกว่า
เหมาะสมกว่า 89,000 บาท
489,000 บาท ดาว
เหมือนเดิมครับพี่0 บาท
zero
ใช่ zero
อยู่ที่เครดิตของท่าน
ใช่ครับ
ดอกเบี้ย
เริ่มต้น 2.79
ขึ้นสูงกว่านั้นก็อยู่ที่ท่านละ
ใช่ครับ
อยู่ที่ท่านละ อยู่ที่เครดิตของท่าน ที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบที่นี่มากที่สุด
ครับพี่โก้
คือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับรถของคุณถ้าซื้อไปแล้ว
ใช่ครับ
ซ่อมศูนย์
ซ่อมศูนย์ใช่
ง่ายๆ ขับคันนี้ ตีต่างไหมว่าคันนี้ไม่ใช่คันนี้ไม่ดีนะ
ครับ
ขับออกไป เครื่องยนต์กระพือ
อืม
ท่านจอดเลย หยิบการ์ดออกมา ของทาง อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ โทรเบอร์ call center ด้านหลัง
Call center
เขาจะจัดส่งรถสไลด์มาหาท่าน
ใช่มีรถสไลด์มาหาถึงที่
แล้วก็ไปยกรถท่านไปศูนย์บริการที่ท่านศรัทธา
ใช่ครับ
ไปใกล้บ้านท่านเลยเอาท่านสะดวก
ใช่ ใช่เอาสะดวก
ซ่อมเสร็จ มีคนถามมาครั้งที่แล้ว
ครับ
ต้องจ่ายเงินก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องครับพี่ ไม่ต้องจ่ายเลยเคลียร์ให้หมดเลยพี่ก็แค่ซ่อมเสร็จก็แจ้งลูกค้าแค่นั้นเองใช่มาเอารถกลับ
ขับไปเลย จบเลย ไม่ต้อง advance เงินก่อนนะครับ เพราะมีคนมาถามผม
ใช่ครับ ไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เคยเจอกรณีนี้แต่ท่านต้อง จ่ายไปก่อนแล้วเอามาเบิกไม่ต้องที่นี่จ่ายเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ใช่ครับ
ไม่มีอิดออดนะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
นี่เขาย้ำมาเลยลูกค้ามีคน
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีเท่าไหร่จ่ายเลย
ไม่มี ใช่เท่าไหร่จ่ายเลย
เครื่องกับเกียร์เท่านั้น
เครื่องกับเกียร์ใช่เครื่องกับเกียร์
ไม่ใช่ว่า โอ้ยเลี้ยวแล้วดังก็แก๊กยางสัน อันนี้ไม่เกี่ยว
ถ้าระบบช่วงล่างไฟฟ้ารับประกัน1 เดือนแต่รับประกันที่ศูนย์ที่เรานะครับเข้ามาให้เราดูได้อันนี้แต่ถ้าเครื่องเกียร์
ก็ยังมีติดไฟโนมให้นะน่ารักมากมากเลย1 ปีนะครับสำหรับการรับประกันเครื่องเกียร์
ครับผม
1 ปีหรือระยะทาง 20,000 กิโลอะไรถึงก่อนกัน
20,000 กิโล
นอกจากนั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ฟรี1 ครั้ง
นั่นแน่คือเปรียบย้ำอีกทีคนถามบ่อยมากเลยเฮ้ยพี่เจมเขาหลอกเปล่า เขาไม่เปลี่ยนมาเปล่าซื้อรถมามันน้ำมันเครื่องเดิมเปล่า ย้ำอีกทีเปลี่ยนแล้ว
ครับผมเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้คือน้ำมันเครื่องใหม่กิ๊บเลย
ใช่
แล้วมันก็จอดอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเอาไปขับแน่ๆ
ครับ
ท่านเอาออกไป ยอดน้ำมันเครื่องอะแน่ๆ 10,000 กิโล
ครับ
ท่านขับมานี่เปลี่ยนฟรี1
ครับ
ครั้ง
ใช่เป็นฟรี1 ครั้ง
ท่านขับกลับบ้านไป เฮ้ เมื่อวานแฟนซื้อน้ำจิ้มปลาหมึกมันหกใส่เบาะอะไร
อืม
ขับกลับมานี่สปา
1 ครั้ง
1 ครั้ง
จัดให้
ล้างข้างนอกฟอกข้างในล้างห้องเครื่อง1 ครั้งมีอะไรอีก
น้ำมันเต็มถัง
95ได้ไหม
ได้พี่โก้
พอดีผมชอบ 95จริงๆรถมาเติม
ได้จัดให้
E20 ได้มั้งเนี่ย
ได้ตัวนี้ได้
แต่ผมไม่ชอบ 95มัน ดุดัน
จัดให้
1 ถัง
1 ถัง
มีอะไรอีก
แล้วก็มีกล้องติดหน้ารถ
เอาเหมือนคันที่แล้ว
ใช่
ทางบ้านบอกนี่น่ารักมากขอบคุณพี่โก้มากที่ขอให้เอาตัวท็อปเลยผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้ กลางวันชัด กลางคืนชัดกว่ากลางวันจากปากผมพี่เจมส์ผมไม่เคยยืนยันอะไรใครง่ายๆถ้าท่านผู้ชมมาซื้อรถที่นี่ผมกล้ายืนยันการรับประกันจากผู้ชายคนนี้
ครับผม ครับ ครับ
ว่าสิ่งที่เขาพูดออกจากปากของเขา เขาทำได้จริง แล้วก็ไม่มีข้อไหนที่อิดออดไม่มีเล่นเหลี่ยมไม่มีแง่สิ่งที่พูดไปง่ายๆสั้นๆ
ครับ
เข้าประเด็น
ครับ
จ่ายตามนั้นให้ตามที่บอกนี่คือคำยืนยันจากผมว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาและที่นี่มีศูนย์บริการอะไรเพียบพร้อมหมดเพราะฉะนั้นท่านเดินทางมา
ครับ
ที่นี่ถ้าจะมาดูคันนี้ยกหูโทรศัพท์กันก่อน
รถยังอยู่ไหม
ยังอยู่ไหมถ้ายังอยู่ท่านเข้ามาดูแต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับจะดีไม่ดีผมขออนุญาตเหมือนคันนู้น
ได้ครับพี่
คนชอบมากการรีวิวผมมีการ
ครับ
change เกียร์เพราะเดี๋ยวนี้มันต้องดูที่เกียร์
ครับผม
ขออนุญาตไปลอง
ได้ครับพี่
ขอบคุณครับพี่เจมส์ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมกล้า warranty สิ่งหนึ่งถ้าท่านซื้อคันนี้ถ้าท่านสนใจ ผมบอกเลยนะท่านขอฟิล์มใหม่ท่านขอฟิล์มใหม่เลยฟิล์มมันหมดอายุแล้วครับ ฟิล์มหมดอายุแล้วท่านขอฟิล์มใหม่เลย ถ้าพี่เจไม่ให้ท่าน inbox มาหาผมยังไงเขาก็ต้องให้
ให้อยู่แล้ว
ผมบังคับเลย
ผมชอบตรงนี้ของมาสด้านะก็มี
เขามีจอความเร็วเหมือน Defi ไง
เอ
ถ้าเป็นรถแต่งบ้านเราเขาเรียก Defi F16
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
มันจะเป็นจอขึ้นมาแบบนี้แล้วยิงแสงขึ้นไปซึ่งจริงๆมันเกิดขึ้นกับซินเวีย S13 ถ้าคนจำได้จะมีตัวยิงสะท้อนกระจกตรงนี้แต่จริงๆไม่ใช่
อ่า
S13 คันแรกญี่ปุ่นนี่เป็นเจ้าเทคโนโลยีอยู่แล้ว
อ่า
ตั้งแต่ปี 80 เนี่ยมีคลื่นสะท้อนหน้าจอกันแล้วผมขับไปนี่ความเร็วปกตินะครับผมกำลังหา feeling ในเรื่องจับผิดอยู่กำลังจับผิดรถท่านอยู่
อืม
เนี่ยช่วงล่าง Mazda มันถ้าเราชอบแบบนี้มันจะมั่นใจเห็นไหมเทศ
เออ
มันจะตุบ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 
เฮ้ยผมชอบนะผมว่าช่วงล่างมันดี
ศูนย์ตรงนะครับพวงมาลัยไม่มีสั่น พวงมาลัยอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไม่ ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ วิ่งโอเครอยต่อถนนโอเคผมเดินคันเร่งขึ้นไปหน่อย คันนี้วิ่งดีกว่า
เหรอ
คันนี้วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า CX-3
เพราะน้ำหนักด้วยไหมเกี่ยวไหม
ผมว่าตัว ไม่แน่ใจเรื่องสเปคนะครับแต่ผมว่าเขาคงทำอัตราแรงม้าได้มากกว่า CX-3 ละอันนี้เราลองแล้วเกียร์ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรามาลองในโหมดของ manual ผมเรียกเป็นศัพท์แบบเก่าๆคือ Tiptronic ผมไปกันที่ เกียร์หนึ่งนะเดี๋ยวไปเร่งไป ที่ 7,000 รอบนี่ผมรอบตัดเลยเนี่ย 7,000 รอบโอเค คันเร่ง100ครับผ่านที่ 6,000 6,000 เบรกแล้ว โอเค ผมว่าวิ่งดีกว่านะ
ดีกว่า
ผมวิ่งดีกว่า มันดึงไม่เท่า CX-3
อ่า
แต่มันลื่นกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันลื่นกว่าเช่นรู้สึกได้ไหม
รู้สึกได้
ว่ามัน take off ขึ้นไปสวยเลย
ใช่
นี่ผมไปนะครับอยู่ที่เกียร์3ความเร็ว 3,000 รอบผมขยี้คันเร่ง100ความเร็วอยู่ที่ 75ข้างหลังโล่งนะผมลองเบรกนิดนึง เบรกทำงานดี
ดี
เบรกทำงานดีครับเบรกทำงานดี ดีที่ผมบอกคืออะไรถ้าเบรกไม่ดีคือแตะปั๊บ ABS ทำงานเลยทันทีนั่นคือเบรกไม่ดีนะครับ แต่ถ้าแตะคันเร่งแล้วแต่เบรกแล้วมีอาการดูดแล้ว ABS จะไม่ทำงานนะถือว่าโอเคโอเคเลยนี่
แต่ช่วงล่างดีว่ะชอบ
ช่วงล่างดีช่วงล่างดีนี่ผม
ใช่ช่วงล่างดี นี่นี่เป็นไง
นี่เราไม่เคยลองนี้ เราลองลูกหลังกันบ้าง ไม่มีก็แก๊กขึ้นพวงมาลัยเลยนะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
เสียงเสริงเงียบกิ๊บ
แอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างโอเคหมดครับ เพราะฉะนั้นราคา 489,000 บาท ท่านหารถคันแรกไปใช้อยู่ คันนี้ไม่ผิดหวังตอบโจทย์ได้
ดอกเบี้ยก็ไม่ได้แพง
โอ้ดอกเบี้ยไม่ได้แพง ดอกเบี้ยไม่ได้แพง trick ของการซื้อรถผมบอกนิดนึง ผมเป็นคนที่ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ confirm อะไรง่ายๆ ถ้ามันไม่ดีจริง และสิ่งที่ผมชอบที่นี่ก็คือการรับประกันจากศูนย์บริการ แล้วศูนย์มาสด้าอย่างนี้เยอะนะเต็มประเทศเลย เพราะฉะนั้นท่านซื้อคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน ผมไม่การันตี แต่ผมกล้าพูดว่าถ้ามันมีปัญหา warranty ที่นี่ ดีไม่แพ้ใครในประเทศแน่นอน วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับของ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ มีอะไรกันมานำเสนอกันบ้าง